สวัสดีครับ มาพบกับบ้านสวนออนซอน channel นะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ หลังจากที่ มีข้อความนะครับเข้ามานะครับ สอบถามกันว่า ปลูกเห็ดระโงก ทำไมไม่เห็นมีหญ้าขึ้นรกรุงรังเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า ผมทำยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 14 นะครับ มกราคม 2500 นะครับ 66 นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือผมได้ตัด หญ้านะครับออกเป็นบางส่วนนะครับ ตัดตอนนี้เราก็จะไม่ตัดเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือตัดออกแล้ว ส่วนต้นพยุงนี้ก็มีนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ปนกันนะฮะ ต้นพยุงนี่อายุได้ 8 ปีนะครับ มีเล็กใหญ่ปนกันนะครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้มีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ปลูกนะครับตามธรรมชาตินะฮะ ให้ธรรมชาตินะครับ ช่วยดูแลนะฮะ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็เล็กนะครับ นี่ครับพยุง 8 ปี นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ ทำไมเรา ถึงต้องตัดนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้รกแล้วนะครับ คืออันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ไว้ให้เห็ดระโงกนะครับ เพราะว่าเห็ดระโงกเขาจะออกประมาณช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ อันนี้ก็คือต้นพยุงของผม มีบางท่านถามว่า ทำไมเก็บเห็ดระโงกยากจังไอ้ง่ายจังนะครับ ทำไมไม่เห็นรกรุงรังเลยนะครับ ก็สาเหตุนี้แหละครับที่ผมมาเตรียมความพร้อมก่อน คือเรามาตัดวัชพืชนะครับ เตรียมพร้อมไว้ให้กับน้องเห็ดระโงกนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสวนนะครับยางนานะฮะซึ่งตัด ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็คือตัดกำจัดวัชพืช ออก นะครับ นี่ครับยางนาอายุ 8 ปี เหมือนกันครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ตามธรรมชาติเลย บางต้นก็โดนลมพัดหัก แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะโตช้ากว่าเพื่อนบ้างนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เน้นที่ ความสูงของต้นไม้นะ ผมเน้นนะครับว่า ต้องการให้เห็ดออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ผมเคยบอกไปแล้วครับร่องนะครับปลูก ระยะห่างนะครับคือ2 คูณ 2 เมตรนะครับ นี่ครับเป็นระยะห่าง2 คูณ 2 เมตร นะครับ ที่เป็นว่างๆนี่ก็คือต้นที่เขาตายไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอามาเสริมนะครับ นะฮะก็ปล่อยให้มีแสงแดดเข้าบ้าง เนี่ยครับ เราเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ตัดไว้เลยนะครับ ตัดไว้เลย นะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับไม่ได้ใช้ยาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็นการเห็นไหมมีตรงที่ยังไม่ตัดก็มีนะฮะก็ผมบอกว่า มันยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับนี่ฮะ ต้นเล็กๆเราก็ปล่อยให้เขาโตขึ้นมาก่อนแล้วก็ตัดนะครับ พอถึงเวลาที่เห็ดออกนะครับเราก็ จะมองได้ง่ายนะครับมองได้ง่ายนะครับ เวลาเรามองด้วยตาเปล่าไปเนี่ยเราเห็นเลยว่าเห็ดนะครับขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็จะมีการเดินหาเชื้อนะครับว่าเชื้อเขาเดินอยู่ตรงไหนบ้าง ไข่เขาจะออกตอนไหนนะครับ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศสวนนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพยูงนะครับพยูงก็ตอนนี้ ตอนที่ปลูก 1,200 ต้นนะฮะตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ900นะครับ ส่วนยางนานั้นปลูกนะครับลงทะเบียนกับกรมป่าไม้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งคู่นะครับทั้งพยูงทั้งยางนา ตอนนี้ยางนาเหลือ800กว่าต้นนะครับ นะฮะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ฮะจะสังเกตว่า ผมปล่อยนะครับผมปล่อยให้ กิ่งของใบฮะมาชนกันประกบกันเลยนะครับเพื่อผม เอาไว้ให้เขา กักเก็บความชื้นนะครับ แล้วเวลาที่มีแดดออกมานะครับ ความชื้นเพียงพอเห็ดก็จะออกนะครับ ใบยางนานะฮะไม่ต้องกวาดทิ้งไม่ต้องเผาทิ้งนะครับในใบยางนานี่จะมีเชื้อเห็ดนะครับถ้าเกิดการนะครับ เขาเรียกว่าย่อยสลายเต็มที่นะครับมันก็จะมีเชื้อเห็ดคือลาคอไมล่าเกิดขึ้น ก็คือเชื้อเห็ดระโงกนั่นเองนะครับ ส่วนผมก็มีการทำเชื้อเห็ดของตัวเองนะครับแล้วก็เอามาใส่เพิ่มไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจในการปลูกนะครับสอบถามได้นะครับยินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับให้คำปรึกษากับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เห็ดระโงกตอนนี้นะฮะ ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับเฉพาะออเดอร์ที่ค้างอยู่กับผมนี่ก็หลายร้อยโลแล้วครับแต่ว่าผมไม่สามารถ ส่งให้ลูกค้าได้นะครับก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ต้นไม้8ปีทำไมได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาโตเราต้องการให้เขาเห็ดออกนะครับถ้าเราต้องการให้ต้นไม้โตนะครับเราจะเลาะกิ่งตัวนี้ฮะ เนี่ยฮะ ขึ้นไปหมดเลยแล้วก็เหลือแต่ตรงยอดไว้สักประมาณ 4-5 ก้านก็พอนะครับแต่ของผมเนี่ยปล่อยให้เขาเป็นร่มเงาแล้วพอเขาโตขึ้นมาก็ มาเลาะมาเลาะมาเลาะทีละหน่อยนะครับเอาให้เราเดินสะดวก ไม่ตำกิ่งไม้นะครับก็โอเคแล้วนะครับ อยู่ในนี้ครับร่มเย็นครับเย็นมากนะครับ ก็ยังไงก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยติดตาม นะครับ ช่องบ้านสวนออนซอน channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะทำนะครับ ก็อยากให้คนมาศึกษาเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมจะมีการสอนทำเชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ปลูกยังไงให้เห็ดออกนะครับ รวมถึงต้องการปลูกเห็ดนะครับ ให้ออกภายใน3 ปีทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำคลิปให้นะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ